สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะอยู่ในสวนกันเช่นเคยค่ะยามเย็นนะคะ พามาชมบอนสีสวยๆกันอีกแล้วนะคะ มีให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ หนูฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ หนูมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยนะคะ แวะเข้ามาชมก่อนได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครสนใจบอนสีสามารถจดชื่อแล้วก็โทรหาหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีเฟซมีไลน์ก็สามารถทักเฟซทักไลน์ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้อ๋อที่สวนหนูมีปลายทางด้วยนะคะ ใครสะดวก แบบปลายทางนะคะ รอรับของอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็ กับพี่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ ก็แจ้งหนูได้เลยนะคะสำหรับแบบปลายทางก็เท่ากันกับแบบโอนนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งหนูได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ไก่ฮาวายนะคะ อันนี้ก็ตอนนี้มีลูกแบ่งอยู่นะคะ จะอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ ไก่ฮาวายนี่อันนี้ก็จะเป็น2สีสองลักนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสุพรรณหงส์นะคะ สุพรรณหงส์ใบยาวมากนะคะ สวยมาก ตับเรือพระที่นั่งค่ะ แล้วก็นู้นก็เป็นใบยาวเหมือนกันนะคะ อันนี้คือราชดำเนินนั่นเองนะคะ ราชดำเนินตอนนี้จะมีไม้หัวแบ่งนะคะ หัวละ40 บาท เดี๋ยววันนี้หนูมีไม้หัวมาแบ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ อันนี้จะเป็นขุนรัตเอ้ยขุนขจรเดชนะคะ อันนี้ขุนขจรเดช โทนออกชมพูนะคะ อันนี้จะมีกระถาง4 นิ้วแบ่งนะคะ อยู่ที่เอาไป60 บาทนะคะสำหรับขุนขจรเดชค่ะ อันนี้ท่าจีนนะคะ ท่าจีนก็มีแบ่งนะคะ หัวละ60นะคะ ท่าจีนจะเป็นไม้เก่าค่ะ ตัวนี้จะออกโทนแดงๆ เหลือบเขียวนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ หัวใจมังกรนะคะ แดงมากนะคะ แดงเงา นี่หัวใจมังกรค่ะ เวลาโตเต็มฟอร์มนะคะ สวยมาก อันนี้นี่ใหญ่ๆนี่จะเป็นม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการ เนี่ยค่ะ พระยาพานทองนะคะพญาพานทอง อันนี้มีแบ่งต้นละ50 บาทนะคะพญาพานทองก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ใบกว้างค่ะ แล้วก็ผิวด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะพญาพานทองนะคะ จะมีแบ่ง4 นิ้ว50 บาทค่ะ นี่แวะมาชมอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น หยาดฝนนะคะ ถ้าใครจำได้เนี้ยจะใบยาวมากๆนะคะ เวลาเต็มฟอร์มแล้วแก่ตัวยิ่งใบยาวค่ะ นี่นะคะหยาดฝน เดี๋ยวถ้าต้นลูกเริ่มออกก็จะมาอัปเดตให้นะคะ นี่อันนี้ก็คล้ายๆหยาดฝนค่ะ แต่อันนี้คือพาลีลังทวีปนะคะ นี่ใบยาวออกมาเหลือบๆเหมือนกันนะคะ ข้างๆกันจะเป็นสาวโพธารามนะคะ สาวโพธาราม อันนี้ตอนเด็กจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นไม้กัดสี ก็จะมีแบ่ง กระถาง4นิ้วนะคะ อยู่ที่40 บาทค่ะ นี่อันนี้คือสวยมากนะคะเรืองพระนารายณ์ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเป็นไม้กัดสีนะคะ แล้วก็กัดพอกัดเต็มเนี่ยใบแข็งมากนะคะ ตรงใบ พื้นใบนะคะ จะกัดออกสีชมพู ตอนเด็กๆจะเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ ค่อยๆกัดก็คือเป็นพื้นเขียวแล้วก็เม็ดชมพูมาก่อนนะคะเรืองพระนารายณ์จะมี4นิ้วแบ่งอยู่ที่80นะคะ นี่สวยมากเลยอันนี้จะเป็นมหาพลนะคะ มหาพลเฉยๆนะคะ ถ้าเท้ามหาพลเนี่ยจะป้ายนะคะ สีสวยสีจะออกเหลือบๆค่ะไม้ตัวนี้ อันนี้กัญญาวัชระนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ทรงสูงป้ายชมพูนะคะ กัญญาวัชระ ตอนนี้จะมีกระถาง4นิ้วน่าจะพอมีอยู่นะคะ ที่ป้ายมาแล้วต้นละ100นะคะพามาชมต้นแม่ ต้นแม่จะเป็นไม้ทรงสูงค่ะก้านจะยืดใบใหญ่นะคะ นี่อันนี้ตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกให้ไป80 บาทนะคะสำหรับตุ๊กแก นี่ค่ะ มีอยู่2ต้นนะคะต้นนี้ก็80เช่นเดียวกันนะคะ มีใบหนึ่งมันใบไหม้ไปนิดนึงนะคะนี่ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ ตอนนี้มีแบ่งอยู่2ต้นนะคะ อันนี้เป็นเท้ารำไพนะคะ มีหัวแล้วนะคะ ป้ายสวยมาก อันนี้ให้ไปต้นละ200 บาทนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ เท้ารำไพ เนี่ยค่ะสวยมากนะคะ ดูลายใบของอันนี้คือ มนกิติยานะคะ สวยมากนะคะ ก็ตอนนี้มี4นิ้วแบ่ง100 บาทนะคะ มนกิติยา อันนี้ทองประกายแสดนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีแบ่งนะคะ4นิ้วจะอยู่ที่80 บาทนะคะสำหรับทองประกายแสดสีจะออกแสดๆส้มๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้พระนครนะคะ ใบกลมป้ายนะคะ ตัวนี้ป้ายแดงสวยมาก ก็วันนี้มีไม้หัวมาแบ่งนะคะ หัวนี้ขออยู่ที่150 บาทนะคะพระนครนี่ค่ะอันนี้ฮกหลงนะคะ เป็นหัวนะคะ กัดชมพูมาแล้วด้วย หัวนี้ขออยู่ที่ราคาไป70 บาทนะคะฮกหลงตัวนี้ก็จะเป็นกัดชมพูนะคะ สวยมากนะคะใบเขาจะกัดแล้วนะคะ อันนี้ซับเศรษฐีนะคะ ชื่อดีมากแล้วก็หน้าเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ยิ่งโตเขาจะยิ่งกัดแดงนะคะ พื้นเขาเนี่ยเริ่มแดงมาแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะมีหัวแล้วเหมือนกันเป็นไม้หัวนะคะ ใครรับนะคะซับเศรษฐีต้นนี้ขออยู่ที่หัวละเอาไป70 บาทนะคะ สวยนี่ค่ะ ใบแข็งนะคะ นี่อันนี้ลนพักฟอร์มกอนะคะ สวยมาก ใครสนใจนะคะ นี่กอหนึ่งมี1 2ประมาณ3ต้นนะคะ อาจจะมากกว่า3ต้นด้วยนะคะ ใครสนใจหนูขออยู่ที่ราคากอนี้เอาไป150 บาทนะคะ ยักษ์ลนพักค่ะ ใบยาวนะคะ เอาไปทำกอได้ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ ดูลายใบนะคะ อันนี้ลูกไม้ลายศิลปะนะคะ เปิดสวยมากนี่ค่ะ สีหวานด้วยนะคะ แล้วก็มีความเปิดด้วย ขออยู่ที่หัวนี้เอาไป60 บาทนะคะ ลูกไม้ลายศิลปะค่ะนี่ค่ะ อันนี้นางจามเทวีนะคะ นี่ ใบใหญ่มากเผื่อใครสนใจไม้หัวเดี๋ยวหนูขุดให้นะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ นางจามเทวี ใครรับนะคะ หัวนี้นะคะ นี่ไปถึงตัดใบลงปลูกได้เลยนะคะ หัวค่อนข้างโตเลยนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาไป120 บาทนะคะสำหรับนางจามเทวีหัวนี้แอบมีหน่ออีกหน่อหนึ่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทิพวาลีนะคะ ทรงใบสวยมากนะคะ ทิพวาลี อันนี้ขออยู่ที่หัวละเอาไป70 บาทนะคะ ทิพวาลี หรือว่าอันนี้เขาคือดารานพรัตน์ไม่ปลายนั่นเองนะคะ อันนี้หงเหินนะคะ ฟอร์มกอเลย ใครสนใจนะคะ กอนี้ขออยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับหงเหินค่ะ นี่อันนี้เทพอมรินทร์แบบตอนกัดเต็มนะคะ ก็ตอนนี้ตอนเด็กหนูมีแบ่งอยู่นะคะ มีไซส์4นิ้วแบ่งต้นละ50 บาทนะคะ เทพอมรินทร์ สวยมากค่ะพาลีลังทวีปนะคะ ใครรับอันนี้เป็นไม้หัวนะคะ หัวละ100 บาทนะคะ พาลีลังทวีป สีเปิดแล้วก็มีเม็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นขุนเมืองนะคะ ขุนเมืองจะมีแบ่งหัวละ80นะคะ สีสวยมากนะคะ ขุนเมืองลายเขาจะเปิดแล้วก็มีเม็ดด้วยนะคะ สีชมพู อันนี้นะคะสวยมากสีลานักปราชญ์อันนี้เป็นหน้าที่เขากัดออกชมพูจะไม่ด่างนะคะ นี่มีแอบด่างมานิดหน่อยนะคะ ใครสนใจนะคะ หัวโตแล้วก็นี่มีหน่อแล้วนะคะกอนี้เอาไปเลยนะคะ ราคา100 บาทศิลานักปราชญ์ค่ะ ใบแข็งนะคะ อันนี้มังกรทองใบยาวนะคะ ใบจะยาวสวยมากนะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ หัวนี้ค่อนข้างโตอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย หัวไม่เล็กแล้วค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ราคามังกรทองให้ไป120 บาทนะคะ สวยมาก ใบยาวนะคะ สีออกแดงเลย อันนี้สักกะนิมิตนะคะ ให้ไปหัวละ100 บาทนะคะ สักกะนิมิตค่ะ นี่นะคะ หน้าใบสวยมากค่ะ อันนี้เท้ามหาพลนะคะ นี่ถ้าเท้ามหาพลจะป้ายนะคะ สวยมาก มีป้ายด้วยแล้วก็กัดเม็ดด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้กำแพงแสนนะคะ แบบหัวอันนี้ให้ไปหัวละเอาไป50 บาทนะคะกำแพงแสน อันนี้พญาพันวังนะคะ เอาไปเป็นฟอร์มกอเลยค่ะ กอนี้มี3ต้นนะคะ ใครสนใจนะคะ หัวนี้ขออยู่ที่150 บาทพญาพันวัง เอาไปปลูกแบบใส่กอรวมแบบนี้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากพญาพันวังค่ะ อันนี้ยักษ์ปักหลันนะคะ ไม้หัวจะอยู่ที่100 บาท ยักษ์ตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ ยักษ์ปักหลันค่ะ อันนี้บัวหิมะนะคะ บัวหิมะสีสวยมาก ขออยู่ที่ราคาหัวนี้เอาไป บัวหิมะให้ไปต้นละ ขออยู่ที่เอาไป70 บาทละกันนะคะ นี่ค่ะ ไม้หัวนะคะ นี่ค่ะอันนี้นางมัตซีนะคะ หัวนี้ให้ไปอยู่ที่120 บาทนะคะสำหรับนางมัตซี เป็นไม้เก่านะคะนี่โตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ พอแก่ตัว 120 ค่ะนี่ค่ะอันนี้หงดรุณนะคะ หงดรุณหัวนี้นะคะนี่กัดลายเต็มที่เลยนะคะ ใครรับนะคะ หงดรุณหัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป 90 บาทละกันนะคะ หัวนี้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ สีสวยมาก สีจะออกน้ำตาลเหลือบแดงนะคะ เส้นใบดำใครสนใจนะคะ หัวนี้ขออยู่ที่100 บาท รหัสรอจุฬานะคะ นี่ค่ะ สีสวย นี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ชมพูเปิดๆเลยนะคะต้นนี้เอาไป50 บาทนะคะ รหัสกอไก่ค่ะ อันนี้จะเป็นไก่ฮาวายนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะตัวนี้ ก็ปีกโหเอ้ย อันนี้พญาหงส์นะคะพญาหงส์ไซส์เล็กนะคะ ใครสนใจอันนี้ขอต้นละ50 บาทเท่านั้นนะคะ พอโตขึ้นนะคะ เต็มฟอร์มเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะพญาหงส์ค่ะ ใบจะออกสีส้มๆ แดงๆนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ ไซส์นี้จะเป็น 4 นิ้วนะคะ เริ่มกัดลายมานิดหน่อยนะคะ เอาไปต้นละ 70 บาทนะคะสำหรับทศกัณฐ์ค่ะ อันนี้ไก่แดงนะคะ ต้นละ 90 บาทนะคะสำหรับไก่แดงเขาจะกัดหน้าแดงๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้ อันนี้เดือนพฤศจิกายนนะคะ ต้นละ 100 บาทค่ะ ชบาแก้วนะคะชบาแก้วต้นละ 100 บาท เป็นโทนชมพูนะคะชบาแก้ว อันนี้เทพเทวานะคะ เทพเทวา ต้นละ 100 บาท เป็นเทพเทวาป้ายนะคะ อันนี้เทพดารานะคะ เทพดารา ต้นละ 80 บาทนะคะ เป็นไม้กาบสีชมพูสวยมากนะคะนี่แล้วก็นี้เบอร์ 9 นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ รหัสเบอร์ 9 ตอนนี้ยังมีแบ่งนะคะ ต้นละ 70 บาทค่ะ นี่นะคะ กัดแดงมาแล้วค่ะ ทรงใบสวยนะคะ ใบหนา อันนี้นะคะมีชื่อว่าไก่แก้วสวรรค์นะคะ ให้ไปต้นละ 120 บาทนะคะ ไก่แก้วสวรรค์ค่ะนี่ค่ะ สีมหาโพธิ์นะคะ ต้นละ 50 บาทค่ะ สีสวยนะคะ กัดชมพู อันนี้จังหวัดระยองนะคะ เขาจะป้ายให้ไปต้นละ เอาไป 100 บาทนะคะ จังหวัดระยอง อันนี้เหลืองนะคะ เหลืองสดุดีนะคะ เหลืองสดุดีให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ เหลืองสดุดีค่ะ อันนี้ทศกัณฐ์หน้าทองนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาไม่ป้ายนะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะสำหรับทศกัณฐ์หน้าทองไม่ป้ายค่ะ อันนี้จะเป็นเท้ารำไพนะคะ ให้ไปต้นละอยู่ที่ 70 บาทนะคะ เท้ารำไพป้ายค่ะ อันนี้กวนอูนะคะ อันนี้เป็นไม้ผ่านะคะ ใครสนใจอันนี้ให้ไปอยู่ที่ 50 บาทนะคะ กวนอู อันนี้ไม้ผ่าหัวยังไม่มีหัวนะคะ อันนี้หลวงตาเมืองนะคะ หน้าด่างค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 130 บาทนะคะหลวงตาเมืองค่ะอันนี้จะเป็นฟ้าสางนะคะสีสวยมากให้ไปต้นละ100 บาทนะคะฟ้าสางอันนี้เป็นชนะมารนะคะชนะมารต้นละ80 บาทนะคะตัวนี้จะเป็นโทนแดงนะคะแดงเงาด้วยนะคะอันนี้เหลืองสุรีฉานนะคะเหลืองสุรีฉานเจอเพิ่มเติม1ต้นนะคะโตเพิ่มเติมอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะเหลืองสุรีฉานค่ะนาลีบูรพานะคะต้นละ80 บาทนะคะตัวนี้ก็เป็นไม้ป้ายค่ะนาลีบูรพาอันนี้จะเป็นดาวเหนือนะคะดาวเหนือต้นละ80 บาทค่ะสวยมากนะคะเม็ดจะถี่ค่ะตัวนี้อันนี้ลูกไม้นะคะให้ไปราคา50 บาทรหัส A55 เป็นสีชมพูหวานๆเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้บอนเก่านะคะทำกอก็สวยค่ะตัวนี้จะอยู่ที่ราคากระถางละ35 บาทนะคะบอนเก่าอันนี้จะออกโทนน้ำตาลแดงเม็ดกระจายทั่วไปเลยนี่อันนี้สีหวานมากนะคะด้านซ้ายนี่จะเป็นเพชรไพลินนะคะสีชมพูชมพูเลยอันนี้ต้นละ60 บาทนะคะชื่อว่าเพชรไพลินค่ะนี่นะคะสวยมากส่วนสีม่วงๆนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นม่วงมงคลนะคะม่วงมงคลเอาไปต้นละ60 บาทนะคะม่วงมงคลเป็นไม้โทนม่วงนะคะ รัตนรุ่งเรืองนะคะด่างสวยเลยต้นนี้ขออยู่ที่ราคา130 บาทนะคะหน้านี้รัตนรุ่งเรืองค่ะอันนี้จะเป็น ตีเมฆนะคะยักษ์ตีเมฆต้นละ เอาไป60 บาทนะคะอันนี้อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะยักษ์ตีเมฆค่ะอันนี้เจ้าเงาะนะคะมีหูใต้ใบ เอาไปต้นละ80 บาทนะคะสำหรับเจ้าเงาะค่ะอันนี้จะมี พญาเสวตนะคะต้นละ35 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพญาเสวตนี่ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้พิกุลทองนะคะให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ70 บาทนะคะลายเริ่มมาแล้วพิกุลทองก็จะเป็นไม้เก่ากัดลายแดงๆนะคะดาบซามูไรนะคะต้นละ80 บาทตอนนี้ยังสั่งได้อยู่นะคะสำหรับดาบซามูไร นี่นะคะต้นแม่ก็อย่างที่หนูเคยถ่ายให้ชมค่ะต้นสวยมากแล้วก็กัดออกเขียวๆแดงๆนะคะอันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะให้ไปต้นละ100 บาทมีแบ่ง2ต้นนะคะฟอร์ม3ใบค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะต้นละ100ปลายสวยมากนะคะกำแพงแสนนะคะต้นละ35 บาทนะคะสำหรับกำแพงแสนค่ะตาละแม่จันทานะคะต้นละ40 บาทนะคะตาละแม่จันทาสีชมพูค่ะตัวนี้นี่ค่ะทวีลาบหน้าม่วงนะคะก่อนใบใหม่ก็เริ่มกัดชมพูเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะต้นละ50ค่ะต่อไปอันนี้ลักกี้นะคะลักกี้ต้นละ100 บาทนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะแล้วก็เป็นไม้ไทยค่ะสีแจ่มกระดูกขาวนะคะสบายนางฟ้า นะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กัดชมพูเหมือนกันชมพูสวยนะคะ ตัวนี้ อันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ แบบนี้จะอยู่ที่ราคา 60 บาท จะเห็นได้ว่าเม็ดสีแดงเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้ท่าจีนนะคะท่าจีน อันนี้จะอยู่ที่ราคาหัวละ 60 บาทนะคะท่าจีนไม้เก่านะคะ ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นเดือนนะคะ เดือนนี่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนก็ได้นะคะ ชมคลิปได้ทุกวันเลย แวะเข้ามาชมบอนสีสวยๆนะคะ จากที่สวนนะคะสวนหนูจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมได้ค่ะ มีแม่พันธุ์ให้ชมด้วย แล้วก็มีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ